Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว พระเจ้าพอพระทัยคนที่ยำเกรงพระองค์ สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อที่ สิบเอ็ด แต่พระยาเวห์ทรงปรีดีในคนที่ยำเกรงพระองค์ ในคนที่เฝ้าคอยความรักมั่นคงของพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าจักรวาล ทั้งดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดวงดาว ผู้ทรงบัญชาลมพายุและเรียกฝนให้ตก พระองค์ไม่พอพระทัยในกำลังของม้า หรือในความแข็งแรงของมนุษย์ แต่พระองค์ทรงพอพระทัยในหัวใจที่ยำเกรงพระองค์ และหวังในความรักมั่นคงของพระองค์ เราต้องกลับมาหาจุดเริ่มต้น ที่ซึ่งเราไม่พึ่งพากำลังของตนเองอีกต่อไป ไม่พึ่งเงินทอง ชื่อเสียง หรือความสามารถของมนุษย์ แต่หันมาวางใจในความรักอันมั่นคงของพระองค์ แม้ในยามที่คำอธิษฐานเงียบ แม้เมื่อคำสัญญายังไม่ปรากฏ แม้เมื่อฟ้าดูเหมือนปิด พระเจ้าก็ยังคงสัตย์ซื่อ วันนี้โลกสั่นคลอน ผู้คนเชื่อในสติปัญญาและกำลังตนเอง แต่พระเจ้าทรงมองหาคนที่ถ่อมใจ คนที่รอคอยพระองค์ คนที่แม้ไม่เห็น แต่ยังเชื่อ แม้ไม่ได้รับ แต่ยังวางใจ ขอพระเจ้าเผาใจเราด้วยไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้เราทิ้งความมั่นใจในเนื้อหนัง กลับมายำเกรงพระองค์ ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง ในความรักของพระองค์ เพราะนั่นคือสิ่งที่ทรงพอพระทัย และเมื่อพระเจ้าทรงพอพระทัย ไม่มีสิ่งใดขวางทางพระพรของพระองค์ได้ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ